กำลังเตรียมสอบเข้าเป็นพนักงานของกกตกันอยู่ใช่ไหมครับ หนึ่งในกฎหมายที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นเน้นๆที่ต้องรู้ก่อนเข้าห้องสอบกัน
เอาล่ะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ามาตราสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเนี่ยมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าถ้าเข้าใจส่วนนี้เก็บแต้มได้สบายสบายเลยครับ
เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไป ห้า หัวข้อหลักๆ นี้เลย ตั้งแต่พื้นฐานที่สุดไปจนถึงคำศัพท์เฉพาะ อำนาจหน้าที่ของกกต บทบาทของศาล แล้วก็ไปจบที่ว่าใครคือผู้มีอำนาจสูงสุดในการดูแลกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เรื่องพื้นฐานที่สุด แต่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ชื่อเต็มๆที่เป็นทางการตามมาตราหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อนี้ต้องจำให้เป๊ะเลยนะครับสำคัญมากๆ ส่วนมาตรา สอง ก็บอกไว้ชัดเจนครับว่า กฎหมายฉบับนี้เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับผม
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจและข้อสอบก็อาจจะหยิบมาถามได้ ก็คือกฎหมายฉบับใหม่นี้มาแทนที่อะไรบ้างคำตอบก็อยู่ในมาตรา สาม เลยครับ คือยกเลิกกฎหมายเก่าที่เกี่ยวกับสวของปี ห้าสิบ แล้วก็ประกาศคสช ที่เกี่ยวข้องค่ะ
มาถึงส่วนที่ สอง บอกเลยว่านี่คือขุมทรัพย์ของคนเตรียมสอบเลยครับ มาตรา สี่ คือเรื่องของคำนิยามหรือ key definitions ศัพท์พวกนี้ถ้าจำไม่ได้นี่ เข้าห้องสอบไปมีหวังงงแน่นอนครับ
อ่ะ ลองมาดูในส่วนของบุคคลกับองค์กรนะครับ จุดที่ต้องระวังสักหน่อยคือคำว่าคณะกรรมการกับกรรมการเนี่ย ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ คณะกรรมการหมายถึงทั้งองค์กรกกต แต่ถ้าเป็นกรรมการจะหมายถึงตัวบุคคล ซึ่งรวมประธานกรรมการด้วย จุดเล็กๆ แบบนี้แหละครับที่ต้องแม่น
ส่วนคำนิยามเกี่ยวกับสถานที่และแนวคิดต่างๆ นะครับ จุดที่ต้องไฮไลท์ไว้ สาม ดอกจันเลยก็คือ จังหวัด ในที่นี้จะหมายรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย และคำว่าอำเภอก็จะหมายรวมถึงเขตของกรุงเทพเช่นกันครับ ประเด็นย่อยๆ แบบนี้ข้อสอบชอบเอามาถามนะครับ พอเรารู้จักคำศัพท์สำคัญสำคัญกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยครับว่า แล้วคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่อะไรบ้างตามกฎหมายฉบับนี้ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ กกต เป็นผู้เล่นหลัก เป็นองค์กรที่มีอำนาจในการออกกฎเกณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบ ประกาศหรือคำสั่ง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองครับ ซึ่งในมาตรา ห้า เนี่ยเขาก็ได้วางสเต็ปการทำงานของกกตไว้ชัดเจนมากครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ คือ หนึ่ง จัดทำร่างกฎเกณฑ์ขึ้นมา สอง ต้องกำหนดกรอบเวลาของแต่ละขั้นตอนให้ชัด และ สาม ก็นำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้มีผลบังคับใช้กับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปภาพรวมอำนาจของกกตตามมาตรา ห้า หก และ เจ็ด นะครับ ก็คือมีอำนาจที่ครอบคลุมมากๆ ตั้งแต่การออกกฎต่างๆ ไปจนถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อย่างการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ยังทำได้ครับ แต่อำนาจของกกตก็ไม่ได้เป็นที่สุดเสมอไปนะครับ เพราะกฎหมายนี้ยังได้กำหนดบทบาทที่สำคัญมากๆ ของอีกหนึ่งองค์กรไว้ด้วย นั่นก็คือศาลฎีกาครับ keyword ของมาตรา แปด เลยนะครับ คือการพิจารณาของศาลฎีกาเนี่ยจะต้องรวดเร็วและเที่ยงธรรม แล้วก็เพื่อให้กระบวนการมันเร็วขึ้นศาลฎีกายังสามารถมอบหมายงานบางอย่างให้ศาลชั้นต้นช่วยทำได้ด้วย ซึ่งเรื่องของความเร็วเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะการเลือกตั้งทุกอย่างต้องเดินหน้าตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราได้เห็นผู้เล่นหลายฝ่ายแล้วนะครับ ทั้งกกต ทั้งศาลฎีกา แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครกันละคือผู้รับผิดชอบสูงสุดของกฎหมายฉบับนี้ ใครคือบุคคลเพียงคนเดียวที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถูกนำไปบังคับใช้ได้อย่างสมบูรณ์ และคำตอบก็อยู่ในมาตรา เก้า นี่เองครับ ชัดเจนมากๆ ผู้ที่รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้ก็คือ ประธานกรรมการการเลือกตั้งเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ จุดนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมประเด็นสำคัญสำคัญของพรปฉบับนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ